สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มงัวพ่อสัง งัวเจ้ามีจักโตพ่อใหญ่สัง
มันหกตัวพุ่นเนี่ย
ใส่ก็ได้ ข่อยย่างไปเบิ่งแหน่ มีหมาบ่นี่
บ่
อ๋อ คือเฮ็ดดีแท้ งัวหกโตว่าติ
งัวน้อย
งัวน้อยจักโต งัวแม่ลูกติ มันออกลูก
สี่สามตัว
ใส่ อยู่นี่มีสี่โต ใส่สองโตหนึ่ง โอ้ ในคอก มันแสดงงามแท้ เจ้าสิขายหลายปานใดงัวตัวนี้ นี่ ตัวแดงๆ ตัวแม่นบ่นี่ พันธุ์บราห์มันแท้เด้นี่ งัวแม่นี่เจ้าสิขายหลายปานใดนี่ มันคืองามแท้
งัวมันมัก
มีคนมาให้เจ้าไปนี่ ฮะ ตัวนี้ผู้ ตัวนี้แดงจนเข้มจนอันนี้เลย นั่นติแม่มัน มันได้ลูกจักตัวแล้วแม่มันนี่
มันมีลูกจักตัว
โอ้ย ตัวนี้งามนี่ นี่แต่ตัวอ้วนๆ นี่ ตัวนี้อันได้ลูกจักตัวแล้วนี่ ตัวนวลๆ นี่
ลูกน้อย
ลูกมันแดงบ่ ลูกมันแหม
ถ้าลูกน้อยอยู่ตัวนึงในคอก
มันได้ลูกจักตัวแล้วตัวนวลๆ นี่ ตัวนี้ นี่ ได้ลูกจักตัวแล้ว
หืม
ตัวนวลๆ มันได้ลูกจักตัว
นี่เด้ลูกมัน บ่ได้ตัวเดียว
นี่ตัวแดงๆ นี่
นี่ลูกมัน
มันทับไป
บ่ ว่าได้เสื่องเลย
ลูกมันได้จักเดือนแล้ว
ไม่ได้เสื่องเลย
ลูกได้จักเดือนแล้วนี่
เพราะว่า 7 เดือน 8 เดือนแล้วบ่ได้เสื่องอยู่นี่
ตัวนี่ติแม่ลูก อันตัวนั่นได้ลูกจักตัวแล้วนั่นนะ
นี่ดิ ตัวเดียวคือกัน
ตัวเดียวเป็นผู้แดงคือกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นแม่
มันบ่ได้ออก
ใส่สองตัวหนึ่งเนี่ย
สองตัวหนึ่งอยู่ในคอก
ใส่ดู นั่นน่ะ ย่างไปเบิ่งกันนะ คอกมันจืดเนาะ จืดแฉะ มีไก่นำ ตัวนี้ก็ออกตัวแดงอีก เป็นแม่บ่นี่ เป็นแม่บ่นี่ ก็กินหญ้าดีแท้ เออ อ๋อ ลูกผู้หรือลูกแม่นั่น ลูกแม่อีก โอ้ งามเว้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ อ้วน ใส่ดู มีไก่พร้อม เจ้าขายหลายปานใดงัวโตอยู่ในคอกนั่น มีคนมาให้ราคาเจ้าไปนี่ เจ้าฮ้องจักบาท มีคนมาให้ราคาเจ้าไป งามเว้ย งัวแดงมันเป็นคาเด้ คือนั่นปากแท้ อยากรู้จักราคา ถ้าแต่อยากซื้อไปเลี้ยงจักโต นี่อยากได้โตนี่ นี่โตแดงๆ นี่
นี่ว่าจะออก
แพงหลาย บ่อยากขายแม่นบ่
เออ งัวมันหัวจะออกเนาะ
อ๋อ ได้ส้มเซย
ว่าได้ลูกแรก
กินยาดีคอกระจื้น เอาเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ